คือต้องบอกว่าแบรนด์ Lamy เป็นแบรนด์ปากกาแบรนด์แรกๆเลยนะครับที่ผมเห็นในวัยเด็กครับมันอยู่ในตู้กระจกครับแล้วผมก็ใฝ่ฝันมาตลอดนะครับว่าอยากจะได้ทดลองมันนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์แรกๆที่ผมเริ่มซื้อนะครับในช่วงที่สมัยเริ่มทำงานแรกๆนะครับแต่ว่าแท่งนั้นนะครับแน่นอนว่าก็หายไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว Lamy Safari นะครับรุ่นที่เราน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับวันนี้ครับผมเลยหยิบ เป็นรุ่นน้องเล็กแล้วกันนะครับมาเป็นตัว lamy Logo M Plus นะครับซึ่ง ผมเพิ่งเห็นสีนะครับเป็นสีที่สวยดีนะครับสีนี้เรียกว่าสี Apricot Matte ซึ่งเป็นรุ่นสีพิเศษในปี สองพันยี่สิบสอง ผมเพิ่งเห็นจากร้าน Loft Official นะครับที่เป็นตัวแทนในการจัดจำหน่าย Lamy อย่างเป็นทางการนะครับซึ่งถ้าใครอยากเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยผมมีแนบลิงก์ไว้ด้านล่างให้แล้วนะครับแล้วก็เนื้อหาในวันนี้นะครับผมก็จะแบ่งไปด้วยกันทั้งหมดสาม part เหมือนเดิมนะครับ part แรกเราจะมาดูเรื่องของดีไซน์กันว่าดีไซน์ออกแบบอย่างไรนะครับคือต้องบอกว่า lamy Logo นะครับทำให้ผมเซอร์ไพรส์หลายจุดมากๆนะครับในเรื่องของการดีไซน์ส่วน part ที่สองครับส่วนประกอบมีการประกอบอย่างไรและส่วนสุดท้ายครับในเรื่องของการทดสอบเขียนส่วนนี้จะพูดถึงในสองส่วนนะครับส่วนแรกคือเรื่องของน้ำหมึก เอ็ม สิบหก ที่คนส่วนมากเนี่ยอาจจะพูดว่าเฮ้ยน้ำหมึก Lamy ไม่ค่อยดีเลยแต่เราจะมาเจาะลึกกันว่าเพราะอะไรแล้วก็ในส่วนที่สองในเรื่องของการเขียนเนี่ยเราจะมาดูสัมผัสแล้วก็ตำแหน่งในการเขียนนะครับเพราะว่า lamy Logo M Plus นั้นมีการออกแบบมาที่จะทำให้การจับในการเขียนของเราต่างจากปากกาทั่วไปครับ อย่างแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของดีไซน์กันก่อนนะครับแน่นอนว่า lamy Logo M Plus ตัวนี้ body นะครับจะทำมาจากตัวพลาสติกนะครับแล้วก็ส่วนของปลายด้ามจับตรงนี้กับคลิปหนีบแล้วก็ปุ่มกดจะทำมาจากโลหะนะครับ ซึ่งสีที่ผมซื้อมาสีนี้จะเรียกว่าเป็นสี Apricot Matte นะครับหมายความว่าเป็นสีด้านนะครับซึ่งสีส้มเนี่ยจะมีสองสีนะครับก็คือมีสีที่เรียกว่า Laser Orange นะครับซึ่งอันนั้นจะเป็นสีส้มที่เข้มกว่านี้นะครับแล้วก็จะมีลักษณะเป็นผิวที่เงาทีนี้ครับสิ่งแรกที่ผมซื้อมาแล้วผมกลับต้องแปลกใจแล้วก็ในเรื่องของการออกแบบปากกาแท่งนี้นะครับจุดแรกครับเรามาดูในเรื่องของ body ก่อนถ้าเราสังเกตดีๆครับเราจะพบว่า body ของตัว lamy Logo M Plus เนี่ยมันจะไม่มีรอยต่อให้เราเห็นเลยนะครับในส่วนของตัวด้ามตรงนี้นะครับเราจะไม่เห็นรอยต่อเลยนะครับแต่ว่าถ้าเรามาดูตรงด้ามจับตรงนี้ครับที่เป็นเส้นๆนะครับเราจะพบว่าเราจะเห็นรอยต่อ เป็นเหมือนกับว่ารอยต่อที่เป็นสองชิ้นมาประกบกันนะครับแต่เราจะไม่เห็นรอยต่อที่ลามขึ้นมาจนถึงตัว body ด้านบนเลยนะครับสิ่งนี้ทำให้ผมตั้งคำถามว่าเฮ้ยจริงๆแล้วไอ้ปากกาแท่งนี้เนี่ยเขาใช้พลาสติกสองชิ้นมาต่อกันหรือเปล่าหรือมันเป็นพลาสติกชิ้นเดียวกันแต่เขามีรอยต่อแค่ด้านล่างทำให้ผมจินตนาการไปครับว่าเฮ้ยเขาออกแบบสร้างปากกาด้ามนี้มาอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูจุดต่อมาครับก็คือในเรื่องของตัวปุ่มกดตรงนี้ซึ่งปุ่มกดตรงนี้นะครับจะทำออกมาเป็นตัวโลหะซึ่งเป็นโลหะที่มีสองชิ้นนะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถกดปุ่มเพื่อขยายคลิปได้นะครับเอาไว้สำหรับการเหน็บในกระเป๋าหรือว่าเหน็บตามที่ต่างๆนะครับซึ่งปุ่มกดตรงนี้ก็เรากดไปได้ไม่ลึกมากเท่าไหร่นะทีนี้ครับปุ่มกดกดไปแล้วปุ๊บมันยุบไปแล้วแล้วมันจะไม่คืนขึ้นมานะครับมันจะถูกล็อกเอาไว้ ข้อดีของปุ่มกดลักษณะนี้คือถ้าเรากดไปแล้วครับ มันจะไม่มีเสียงครับ อย่างเช่นปากกาทั่วๆไปครับที่เรากดไปแล้วเนี่ยบางครั้งใช่ไหมครับ มันไม่คืนตัวก็จริงแต่ว่าไอ้ตรงด้ามกดตรงนี้เนี่ยมันยังขยับได้อยู่นะครับทำให้มันอาจจะมีเสียงครับ แต่ว่าสำหรับตัวโลโก้ M Plus ตัวนี้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากดไปแล้วครับ มันจะไม่คืนขึ้นมาแล้วก็จะไม่มีเสียง อันนี้คือจุดเด่นของปุ่มกดที่ถูกล็อกเอาไว้ ทีนี้จุดต่อมาน่าสนใจมากครับ เพราะว่าถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ปกติปากกาทั่วไปเนี่ยตรงคลิปหนีบใช่ไหมครับ มันจะถูกติดอยู่กับ body ของปากกานะครับ ถ้าเราสังเกตจากปากกาทั่วๆไปนะครับ ถ้าดูอย่าง LAMY ตัวโมเดลปกติก็ได้นะครับ ซึ่งปากกาส่วนใหญ่นะครับ ตัวคลิปหนีบเนี่ยจะถูกติดยึดกับ body ใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวของโลโก้ M plus เนี่ย ตัวคลิปหนีบครับ มันจะติดกับตัวปุ่มกด ถามว่าสิ่งนี้มันต่างจากปากกาทั่วไปอย่างไรนะครับ นั่นหมายความว่าเวลาที่เรากดปุ่มครับ ไอตัวคลิปหนีบเนี่ย มันจะตามปุ่มกดไปด้วยครับ ทำให้มันมีโอกาสครับที่ตรงคลิปหนีบเนี่ยมันจะเสียดสีกับตัว body แต่ว่าแท่งนี้ครับเขาก็ออกแบบมาเรียบร้อยแล้วครับว่าเขามีกลไกในการป้องกันที่จะไม่ให้ตัวคลิปหนีบเนี่ยเสียดสีกับ body นะครับ ก็คือมีสองอย่างนะครับ เราจะเห็นไหมครับว่าจุดแรกก็คือตรง body ครับเขาจะทำร่องมาสำหรับตรงคลิปหนีบตรงปลายนี้แล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าเราจะเห็นร่องตรงนี้นะครับ นั่นหมายความว่าเวลาที่เรากดครับ ตัวคลิปหนีบเนี่ยส่วนที่มันเกินออกมา มันจะไม่ถูกับปากกานะครับ เพราะว่าเขาทำร่องมาเผื่อไว้ให้แล้ว และอีกจุดหนึ่งครับที่ละเอียดมากนะครับ ผมไม่เคยเห็นปากกาที่เขาทำแบบนี้มาก่อนนะครับ ก็คือถ้าเราสังเกตด้านล่างครับ ในจุดตรงส่วนนี้นะครับ เราจะพบว่ามันจะมีลูกกลิ้งอยู่นะครับ ตรงนี้คือลูกกลิ้งนะฮะ เป็นเหมือนลูกบอลกลมๆครับทำให้เวลาที่เรากดไปแล้วครับ มันไม่ใช่ตรงขอบโค้งตรงนี้ของคลิปหนีบทำเป็นลูกบอลมาเพื่อป้องกันการเสียดสีกับตัว body แล้วก็ยังช่วยให้ลื่นนะครับ ไม่เสียดสีกับตัว body อีกด้วย แต่แน่นอนครับว่าการออกแบบนี้ผมต้องชื่นชมนะครับว่าเป็นการดีไซน์ที่ดีนะครับ แต่ว่ามีจุดหนึ่งครับนิดเดียวเท่านั้นเองฮะก็คือสมมุติถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ในส่วนตรงนี้เขาจะมีร่องใช่ไหมครับ ปรากฏว่าร่องตรงนี้ครับเขาทำมาสั้นไปนิดหนึ่งครับ สั้นไปยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน คือปกติถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ผมกด เห็นไหมครับว่าปากกาเนี่ยมันจะเผยออกมาเล็กน้อยครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตใหม่นะฮะ เห็นไหมครับว่าเวลาที่เรากดลงไปสุดเนี่ย ลูกบอลครับ มันจะกลิ้งเลยร่องที่เขาทำไว้ขึ้นมาครับทำให้ปลายคลิปหนีบตรงนี้เนี่ยมันเผยอขึ้นมาเล็กน้อย เห็นไหมครับ ถ้าผมกดไปแล้วมันจะเผยอขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็นิดนึงนะครับในเรื่องของการออกแบบโลโก้ครับ การออกแบบโลโก้นะครับ เราจะเห็นได้ว่า LAMY เนี่ยเขาจะหันหน้าเข้ามาหาผู้เขียนพอดีใช่ไหมครับ หรือว่าคนที่นั่งฝั่งซ้ายมือของเราเนี่ยก็จะเห็นโลโก้ LAMY นะครับ แต่ว่าถ้าเรามองไปทางขวาครับ คนที่นั่งทางขวามือเรา สมมุติถ้าเราหันโลโก้มา บางทีถ้าคนที่รู้จัก lamy ดีก็อาจจะพอคุ้นเคยนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ก็อาจจะอ่าน lamy logo ในทางกลับหัว แล้วก็อาจจะไม่เห็นการสื่อสารของแบรนด์ก็ได้นะครับ lamy ตัวนี้ครับก็เลยออกแบบมาสำหรับให้เพื่อนที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเรามองเห็นโลโก้ lamy ตัวนี้นะครับ ทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของส่วนประกอบภายในกันบ้างนะครับ ซึ่งพอผมแกะออกมาแล้วครับ ปรากฏว่าผมก็เจอเรื่องประหลาดใจครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ผมหมุนตรงปลายออกมาเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าตรงปลายครับเขาออกแบบตรงนี้มายาวครับ เผื่อไว้สำหรับกรณีอะไรบางอย่าง ถ้าเทียบกับปากกาทั่วไปนะครับ ที่สมมติเห็นไหมครับว่าปกติแล้วเนี่ยตรงปลายมันก็จะไม่ได้ยาว ผมจะพยายามหยิบมาให้ดูหลายๆโมเดลนะครับ เห็นไหมครับว่าปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นปากกาทั่วๆไปนะครับ ที่สามารถถอดปลายได้เนี่ยเขาจะตัดจบที่ตรงเกลียวนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เกลียวหมดเขาก็จะตัดจบแค่นั้นครับ แต่ว่าตัว lamy logo เนี่ย เขาทำออกมายาวครับ เขาทำเพื่ออะไรนะครับ ทีนี้เรามาวิเคราะห์กันครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าถ้าเราเอามาเทียบกันนะครับ เราจะพบว่า ตำแหน่งของปลายของเขาเนี่ย มันจะพอดีกับตัวลักษณะร่องตรงด้ามจับพอดี เห็นไหมครับ มันจะพอดีกัน ซึ่งถ้าถามผมนะครับ ผมคิดว่าเขาออกแบบมาเพื่อที่จะให้ตัวศูนย์ถ่วงของปากกาแท่งนี้เนี่ยออกไปทางต่ำครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าศูนย์ถ่วงของปากกาแท่งนี้อยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าเราดูดีนะครับ เราจะเห็นได้ว่าปากกาแท่งนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะถ่วงน้ำหนักมาทางด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ ผมคิดว่าถ้าแท่งนี้นะครับ เขาตัดในส่วนของเกลียวที่ยื่นออกมาออกไป ศูนย์ถ่วงมันก็จะขยับมาตรงกลางมากขึ้น ส่วนในเรื่องของไส้นะครับ ก็จะเป็นไส้ lamy เอ็ม สิบหก นะครับ อันนี้ผมเป็นไซส์เดิมเลยนะครับ ก็คือเป็นหัว M นะครับ คือประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด คนส่วนมากเนี่ยจะบอกกันว่าไส้ของ lamy นั้นไม่ค่อยดี ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับใน part ต่อมาเนี่ย part ทดสอบ เราจะมาทำความเข้าใจนะครับ ว่าทำไมครับ จริงๆแล้วมันมีเหตุผลอยู่นะครับ ว่าทำไม lamy ถึงทำไส้ลักษณะแบบนี้ออกมานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสปริงนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันจะถูกติดไว้กับในส่วนของปลายเหล็กตรงนี้เลยนะครับ อันอาจจะเขาออกมาได้ยากนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้ครับเดี๋ยวเรามากันที่ part ทดสอบกันบ้างนะครับ part นี้การทดสอบผมจะขอแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกคือเราจะมาดูคุณภาพของน้ำหมึก เอ็ม สิบหก กันนะครับ ว่าทำไมครับ เราส่วนหนึ่งเนี่ยมักจะบอกว่าหมึก lamy นะไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนที่สองเนี่ยเราจะมาดูในเรื่องของความรู้สึกหรือว่าสัมผัสในการใช้ปากกาตัวนี้กันนะครับ เพราะว่า lamy logo ครับมีความแตกต่างในเรื่องของความรู้สึกในการเขียนที่ต่างจากปากกาทั่วไปเล็กน้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ part ของน้ำหมึก เอ็ม สิบหก กันก่อน ถ้าพูดถึงเรื่องการเขียนนะครับ แน่นอนครับ มันคือหมึกคุณภาพสูงที่ดีกว่าน้ำหมึกทั่วๆไปที่อยู่ในปากการะดับทั่วๆไปแล้วกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมคิดว่าคนส่วนมากนั้นจะไม่ค่อยชอบน้ำหมึกของ lamy นะครับ เป็นเพราะว่าผมจะเรียกว่ามันมีสิ่งที่ เป็นน้ำหมึกที่มี dynamic ครับ เพราะว่าเราจะสังเกตจากตัวอย่างนะครับ ทุกคนลองหยิบปากกาที่ตัวเองใช้ปากกาทั่วไปครับ ลองมาทดสอบดูนะครับว่า มี dynamic ลักษณะนี้หรือเปล่า คือต้องบอกว่าปากกาน้ำหมึก lamy ครับ จะสามารถออกแรงกด เบากลางหนักได้ครับ สิ่งนี้ข้อดีของมันคือมันสามารถใช้งานได้แทบจะเหมือนกับดินสอ สอง บี หรือว่าดินสอกดที่เราใช้กันเลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถควบคุมน้ำหนัก ของความเข้มหมึกได้ อันนี้ข้อดีนะครับ แต่ว่ามันจะตามมาด้วยข้อเสียเล็กน้อยครับ ก็คือ ด้วยความที่น้ำหมึกมันมี dynamic ครับทำให้ถ้าเราจะต้องการน้ำหนักในระดับกลางๆเนี่ยเราอาจจะต้องออกแรงกดมากกว่าหมึกทั่วๆไปนิดหนึ่งนะครับ มันไม่ถึงกับต้องออกแรงมากมายนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเทียบกับหมึกทั่วๆไปครับ ซึ่งมันก็จะทำให้บางคนเข้าใจว่าน้ำหมึก lamy เนี่ยสีอ่อนสีจางหรือว่าหมึกไม่เข้ม คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำหมึกลักษณะนี้นะครับเราจะพบมากในน้ำหมึกตระกูล จี ทู ด้วยเช่นกันนะครับของตระกูล Parker นะครับของ Staedtler ผมก็พบว่ามันมีลักษณะที่เป็น dynamic เช่นเดียวกัน ทีนี้มาที่เรื่องของตำแหน่งในการเขียนนะครับ ซึ่งตรงนี้ ผมคิดว่าสำคัญมากนะครับ เพราะว่าการดีไซน์ของ lamy Logo นั้นจะต่างจากปากกาทั่วไปนะครับ เล็กน้อยเท่านั้นนะฮะในเรื่องของตำแหน่งในการเขียนครับ สมมติอย่างเช่นตัว lamy All Star ตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเขาจะออกแบบมาค่อนข้างชัดเจนครับว่าเป็นทรงสามเหลี่ยม แล้วก็จะมีตัวข้อต่อตรงนี้ไว้สำหรับกันมือเรากระเด็นออกมา ฉะนั้นตำแหน่งที่จับผมมาจับตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าทุกคนจับตำแหน่งเดียวกันหรือเปล่านะฮะ เห็นไหมครับว่าส่วนมากครับปากกาทั่วไปเราจะจับในส่วนของตรงปลายสุดก่อนที่จะมาเจอปลอกหุ้มปลายปากกานะครับ เช่นเดียวกับปากกาทั่วๆไปครับ อย่างเช่นปากกาแท่งนี้ผมก็จะจับบริเวณนี้นะครับ ก็คือตรงขอบสุดก่อนที่จะไปเจอในส่วนของปลายปากกานะครับ ซึ่งในตำแหน่งนี้นะครับเราจะสังเกตได้ว่าในส่วนปลายปากกาของ lamy Logo M Plus นั้น เห็นไหมครับว่าจากจุดปลายที่เราจับเนี่ยตรงนี้นะครับ ไปจนถึงปลายปากกาเนี่ย มันจะมีความยาวกว่าปากกาทั่วไปครับ ทีนี้มาส่งผลอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ถ้าเป็นปากกาทั่วไปนะครับ อย่างเช่นตัว lamy All Star ตัวนี้นะครับ สมมติผมจับตำแหน่งปกติ ผมจะอยู่ในตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมจุดเขียนลงไปครับ เดี๋ยวผมจะลองทำเครื่องหมายเอาไว้นะครับ อันนี้คือตำแหน่งปกติที่ผมเขียนใช่ไหมครับ ผมก็จะจุดเครื่องหมายไว้นะครับ อันนี้คือตำแหน่งที่พอดีกับตำแหน่งการเขียน ปกตินะครับ ที่ผมใช้ปากกาทั่วไป สมมุตินะครับ ถ้าผมดึงปากกา lamy All Star ออกมาครับ และตำแหน่งมือของผมวางไว้ที่เดิมนะฮะ แล้วผมก็จะเอา lamy Logo M Plus เข้ามาแทนครับ สมมุติถ้าผมจับ ตรงส่วนที่ผมถนัดเนี่ยก็คือตรงส่วนของ ส่วนรอยต่อระหว่างปลอกกับ body เห็นไหมครับว่าองศา ของปากกานั้นมันจะไกลออกไปกว่าปากกาทั่วไปครับเฮ้ยทีนี้คำถามคือมันต่างยังไงล่ะเราสังเกตดีๆนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ปากกานั้นมันมีมุมป้านออกไปนะครับหรือว่าไกลออกไปเนี่ยนั่นหมายความว่าหัวปากกาครับปากกาปกติปลายหัวปากกาเนี่ยเขาจะออกแบบมาเป็นวงกลมใช่ไหมครับแล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่หัวมีขนาดเล็กนั่นหมายถึงมีโอกาสครับที่เวลาที่เราขีดเขียนไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไม่โดนลูกบอลหรือว่าลูกกลิ้งของหมึกเต็มที่นั่นเองมันมีโอกาสที่จะมาโดนในส่วนของขอบปลายปากกานั่นเองนะครับทำให้มันอาจจะเกิดการฝืดขึ้นได้ในบางครั้งนะครับทีนี้เราก็อาจจะถามว่าเฮ้ยงั้นเราก็แค่ขยับ lamy logo M เข้ามาสิหรือไม่ก็เลื่อนมือออกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับใช่ครับทำได้ครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเราขยับมือออกมาครับองศามันก็อยู่เท่าเดิมเพราะฉะนั้นวิธีแก้นะครับถ้าเราอยู่ตรงนี้เราต้องดึงปากกา lamy เข้ามาเล็กน้อยครับเพื่อที่เราจะได้เขียนได้ง่ายขึ้นในตำแหน่งที่เป็นมาตรฐานของปากกาทั่วไปนะครับดังนั้นแล้วถ้าเป็นตำแหน่งที่ผมจับรู้สึกว่าเขียนได้ลื่นกว่าเนี่ยสำหรับ lamy logo นะครับก็คือเราจะต้องจับบริเวณนี้ครับถ้าเราเขียนในตำแหน่งปกติแบบนี้นะครับเราจะพบว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดความฝืดขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะเล็กน้อยหากเทียบกับเราขยับเข้ามาครับให้องศาของลูกบอลเนี่ยมันถูกกระดาษได้เต็มที่มากกว่าแบบนี้มันก็จะเขียนได้ง่ายกว่าแล้วก็เขียนได้ลื่นกว่าแต่ถ้าเราจับในตำแหน่งปกติครับเราจะพบว่าบางทีมันมีโอกาสที่ลูกบอลจะไม่ได้สัมผัสบนกระดาษอย่างเต็มที่นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างในการเขียน lamy Logo M Plus นั่นเองเพราะฉะนั้นผมขอสรุปเลยนะครับว่า lamy Logo M Plus นั้นเหมาะกับใครผมคิดว่าปากกาแท่งนี้เหมาะกับผู้เริ่มต้นที่อยากจะใช้ปากกาที่มีคุณภาพสูงแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่อยากใช้ปากกาเหมือนคนทั่วไปผมว่า lamy Logo M Plus นั้นเป็นปากกาเริ่มต้นที่เหมาะมากๆด้วยราคาที่ไม่แรงเพราะว่า lamy Logo M Plus นั้นเป็นรุ่นน้องในตระกูล lamy นั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ